ของฝากจากเมืองพะเยาครับ หนังงัวหนังควาย โอ้ ญาติพี่น้องส่งมาให้เอามาฝากเนาะมีเขียดแห้ง ปลาจิลิแห้งปลาตากแห้ง จากเอาเหลงนะเอาเหลงเอาเหลงคนบ้านของไฟเด้อโอ้ยแมงมันแหมนี่ โอ้ยแมงมัน ของแป้งนะครับนี่ ของแป้งขนาด เขียดแห้งเอามาทอดล้ำขนาด เขียดแห้ง ปลาจิลิตากแห้ง หนังงัวหนังควาย
กินมาแล้วบ่
วันนี้จะรังสรรค์เมนูแกงหนังแกงแค่หนังนะแกงแค่หนังวันนี้ อ่าอันนี้วันนี้คลิปสั้นๆ ของฝากจากเมืองพะเยา ปลา ตากแห้ง เขียด หนังงัวหนังควาย signature ของวันนี้ก็คือ แมงมันครับแมงมัน ราคามันแพง จากเอาเหลง คนพะเยา หล่ายกว้านบ้านของไผ่เด้อฝากมาให้กิน ขอบคุณจัดหลายเด้อขอบคุณครับคุณ